สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสู้ขู่สุขคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานคนไกลบ้านนะคะ พี่น้องพบพอกับน้องก้อยคือเก่านะคะ กับพี่เดย์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะคะ พี่น้องน้องไส้ก็ได้ส่งของมาให้พี่น้องค่ะส่งอะไรมาก้อยก็ยังไม่ได้แกะดูนะคะ กับก้อยสั่งบักฮุงนะคะ พี่น้องสั่งเอ้าสั่งมะละกอที่เกาหลีใต้มานะคะ ราคากองนี้หนึ่งหมื่นห้าพันวอนนะคะราคาประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะคะ เป็นมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ พี่น้องคะนี่ตีเข้าไปก็คือลูกละร้อยเนาะพี่น้องนะลูกละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ลูกละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ทุกคนสั่งผ่านแอปคูปังนะคะ เดี๋ยววิธีการสั่งเดี๋ยวก็จะทำให้ดูนะคะว่าสั่งแบบไหนนะคะ นี่นะคะพี่น้องคะเราจะได้กินส้มตำกันนะคะ วันนี้นะคะ มาดูอีกกล่องหนึ่งค่ะ กล่องใหญ่เริ่มเลยนะคะมาดูกันเลยค่ะข้างในมีอะไรบ้างนะคะแชมว้าวห่อมาอย่างดีนะคะ แล้วก็มีถุงไอซ์ด้วยนะคะ หรือว่าน้ำแข็งนะคะ มีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะคะ ยังเย็นๆอยู่พี่น้องเย็นอยู่เด้ว้าวเป็นเนื้อปลาหมึกค่ะทุกคน เนื้อปลาหมึกค่ะพี่น้องย่างหลายเลยนะคะ นี่เป็นเนื้อปลาหมึกยักษ์นะคะ เนื้อปลาหมึกยักษ์พอดีน้องไส้เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยซื้อมานะคะ ซื้อกับเจ้านายมาเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่กับอันร้านอาหารที่อยู่ติดกับทะเลไหมค่ะพี่น้องเนี่ยมีหลายแผ่นแห้งนะคะ เดี๋ยวตัวนี้ก็ก็จะแบ่งให้เจ้านายอยู่นะคะแบบหลายเลยเหรอพี่น้อง เป็นเนื้อปลาหมึกนะคะ โอ้โอ้โอ้พี่น้องเอ๋ยนี่นะคะ เนื้อแบบสีขาวจั๊วะเลยค่ะ เมนูวันนี้ก้อยก็คงจะกินส้มตำกับพี่เดนะคะทุกคนก็จะออก แล้วก็มีอีกถุงนึงค่ะ อะไรก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนมารอลุ้นกันว่าอะไรเอ่ยโอ้หมากอีหยังหน่อยพี่น้องแอปเปิลดิ
ซาดู
ลูกอะไรเนาะนี่ลูกพีชบ่ลูกพีชหรือเปล่านะคะ เนี่ยนี่
แอปเปิลแอปเปิล
แอปเปิลเหรอคะ
ไม่กินด้วยล่ะ
น่าจะเป็นแอปเปิลเดี๋ยวให้พี่เดย์ชิมดูก่อนนะคะ ก็ได้รับแล้วนะคะสำหรับของฝากแล้วก็ของที่ก้อยสั่งในคูปังนะคะ ก็คือบักฮุงเนาะค่ะเนาะบักฮุงนะคะ เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เนาะคนอีสานอยู่ไสก็ต้องขาดประกอบอะไรเนาะพี่น้องเนาะก็คือบักฮุง
เออ มายัง ตัดบ่
เดี๋ยวก้อยซิมเบิงอืม
ลูกพี่กันแล้ว
รสชาติดู
จ้ะ
อืมถ้าดูอร่อยค่ะ อืม ถ้าดู
อืม
อืม ให้ของฝากจากน้องชายเนาะพี่น้องเนาะ อืม กับของให้เขาซื้อ บักฮุงค่ะบักฮุง สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะขอกับพาทุกคนมา เบิ่งของที่เฮาได้รับมานี่นะคะ
แบ่งแบ่งไปยัง
ก็จะแบ่งกับไปให้เจ้านายด้วยนะคะ เป็นเนื้อปลาหมึก
แบ่งไปให้เถ้าแก่นะครับพี่น้องครับ
อืม เดี๋ยวกล่องนี้ก็คงจะเอาไว้เผื่อได้ส่งของไปให้น้องนะคะ อืม
เหลือแผ่นปุ๊บ
มีหลายแผ่นอยู่นะอืม
ไปสองแผ่นนะ
ผัดกะเพราปลาหมึกคงจะดี โอจิงอจ้ะ
อู้จีงอ
เขาเอิ่นยังก็พี่น้องโอจิงอหรือปลาหมึกแต่ว่า
โอ้จีงอ
ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ช่องอีสานคนไกลบ้านนี้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พี่เดย์กับน้องก้อยนะคะทุกคนเพิ่งเลิกงานมากค่ะพี่น้องค่ะงานยังแตกอยู่เลยค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ รักและคิดถึงทุกคนนะคะ